ผู้นำบางประเทศในยุโรปก็บอกว่าตอนนี้เป็น pre Cold War คือท่าทีเขาก็ดูเข้มข้น ขวาจัดมาทิศทางจะเป็นยังไงคะอาจารย์
ผมว่ามันน่าจะ pre World War มากกว่านะดูท่าทาง
ก่อนสงครามโลก
ใช่หลายคนประกาศว่าเป็นสงครามเย็นใหม่ไปแล้วไม่ว่าจะปูตินอยู่หรือไม่ระบอบของปูตินเนี่ยอยู่ต่อนะอยู่ต่ออีกนานนะครับเพราะว่ากลไกภายในองคาพยพเนี่ยมันไม่เปลี่ยนง่ายๆมันอยู่ในระบบมา ยี่สิบ กว่าปี เพราะฉะนั้นตอนนี้เขาพูดกันแล้วว่า ปูตินอยู่หรือไม่อยู่ไม่ใช่ประเด็นแล้วระบอบปูตินยังอยู่ก็จะเป็นภัยกับยุโรป ตะวันตกคือระบอบอะไรระบอบการสถาปนารัฐกันชนระบอบการสร้างกำลังพัฒนาขีปนาวุธรุ่นใหม่พัฒนาอวกาศพัฒนาการส่งออกอาวุธพัฒนากองกำลัง แล้วการพัฒนากองกำลังของรัสเซียขีปนาวุธรุ่นใหม่ๆนะครับยุทโธปกรณ์ใหม่ๆ ส่วนรัสเซียก็ต้องสถาปนาความเข้มแข็งให้ได้เพราะฉะนั้นก็ขึ้นอยู่กับว่าเรายืนอยู่ตรงไหนจากประวัติศาสตร์อะไร แต่ไทยเนี่ยยืนอยู่ตรงกลาง
ทีนี้คือการมาของอย่างขวาจัดในยุโรปเนี่ยนะคะอาจารย์มันจะมีผลที่ทำให้นโยบายหลังจากนี้ที่เกี่ยวข้องกับสงครามก็แน่นอนโดยเฉพาะอย่างยิ่งสงครามรัสเซียยูเครนมันจะเป็นไปในทางไหนคะเพราะว่าคือเฉพาะก่อนที่ขวาจัดจะมาสิ่งที่ผู้นำฝรั่งเศสประกาศก็เข้มข้นนะคะในการที่จะส่งทั้งยุทโธปกรณ์ส่งทหารไปช่วยเทรนแล้วก็บอกบ่อยๆนะคะว่าสงครามอยู่หน้าบ้านเราแล้วผู้นำบางประเทศในยุโรปก็บอกว่าตอนนี้เป็น
ครับ
pre Cold War ก่อนสงครามเย็นแล้วด้วยซ้ำไปนะคะคือท่าทีเขาก็ดูเข้มข้นขวาจัดมาทิศทางจะเป็นยังไงคะอาจารย์
ผมว่ามันน่าจะ pre World War มากกว่านะดูท่าทาง
ก่อนสงครามโลก
ใช่ก่อนสงครามโลกหลายคนประกาศว่าเป็นสงครามเย็นใหม่ไปแล้ว ทั้งเลขาธิการสหประชาชาติ ทั้งผู้นำหลายคนบอกว่าเป็นสงครามเย็นใหม่แต่ก็ก็แล้วแต่แล้วแต่มองนะครับแต่ว่าก็เป็นการประลองกำลังของรัสเซียกับพันธมิตรซึ่งมีจีน
ค่ะ
แล้วก็มีอีกหลายประเทศอยู่ข้างหลัง แล้วก็สหรัฐแล้วก็พันธมิตรยุโรป ซึ่งมีเยอะมากตอนนี้ อยู่ข้างหลัง นะครับขึ้นอยู่กับว่าคุณกีตาร์เป็นใครประวัติศาสตร์ความเป็นมาเป็นยังไงถ้าเป็นประเทศยุโรปเล็กๆเป็นประเทศฝ่ายประชาธิปไตยไม่ใช่ คอมมิวนิสต์ไม่ใช่สังคมนิยมแบบรัสเซียคุณกีตาร์ก็ต้องตื่นตกใจการมาใหม่ของรัสเซียแน่นอน การเข้าไปยึดไครเมียนี่ก็น่ากลัว นะครับการสถาปนาระบอบปูตินนะครับก็น่ากลัวมา ยี่สิบ ปี ไม่ว่าจะปูตินอยู่หรือไม่ระบอบของปูตินอยู่ต่อนะอยู่ต่ออีกนานนะครับเพราะว่ากลไกภายในองคาพยพเนี่ยมันไม่เปลี่ยนง่ายๆมันอยู่ในระบบมา ยี่สิบ กว่าปี
หมดปูตินระบอบปูติน
ก็ยังอยู่
จะยังอยู่ได้ยังไงคะอาจารย์
มันเป็นนกลไก รัฐสภา ข้าราชการประจำ หน่วยความมั่นคงหน่วยข่าวกรอง เค จี บี อยู่ครบถ้วนหมดนะครับ จะจะเปลี่ยนพวกนั้นไปได้ยังไงผู้นำลงคนเดียวเอง แต่แต่แน่นอนผู้นำคนใหม่ก็จะต่อสู้กันแล้วขึ้นมา ขับเคลื่อนระบอบเดิมก็คือระบอบปูตินนั่นแหละครับเพราะฉะนั้นตอนนี้เขาพูดกันแล้วว่า ปูตินอยู่หรือไม่อยู่ไม่ใช่ประเด็นแล้วระบอบปูตินยังอยู่ก็จะเป็นภัยกับยุโรป ตะวันตกคือระบอบอะไรระบอบการสถาปนารัฐกันชนระบอบการสร้างกำลังพัฒนาขีปนาวุธรุ่นใหม่พัฒนาอวกาศพัฒนาการส่งออกอาวุธพัฒนากองกำลังระบอบทั้งหมดเหล่านี้ทำให้รัสเซียเข้มแข็งก็จริงแต่มันเป็นภัย มันเป็นกับดัก รัสเซียเข้มแข็งมากเท่าไหร่ก็เป็นภัย ต่อเยอรมันต่ออังกฤษต่อฝรั่งเศสต่อประเทศเล็กประเทศน้อยประวัติศาสตร์นะครับ แต่รัสเซียก็บอกว่าอ้าว ถ้าผมไม่ทำแบบนี้ เมื่อก่อนคุณมาบุกผมนี่ นาซีเยอรมันไง
ค่ะ
นโปเลียนไงแล้วยังมีอีกหลายประเทศอเมริกันไง นะครับเพราะฉะนั้นผมก็ต้องสถาปนาความเข้มแข็งเพราะฉะนั้นตรงนี้มันเป็นกับดักประวัติศาสตร์ก็ขึ้นอยู่ว่าคุณกีตาร์อยู่ฝ่ายไหนถ้าคุณกีตาร์เป็นชาวเยอรมันเนี่ยก็ต้องตื่นตระหนกถึงแม้ว่าจะชอบพลังงานราคาถูกจากรัสเซียในรอบหลายปีแต่ตอนนี้ไม่เอาแล้ว
ค่ะ
ตอนนี้พัฒนาทางเลือกดีกว่าพลังงานทางเลือกเพราะเพราะ ระบอบรัสเซียน่าตื่นตระหนกมากกว่านะครับแล้วการพัฒนากองกำลังของรัสเซียขีปนาวุธรุ่นใหม่ๆนะครับยุทโธปกรณ์ใหม่ๆระเบิดนิวเคลียร์ขนาดเล็กทางยุทธวิธี ซึ่งลูกหนึ่งก็น้ำหนักเกือบจะเท่ากับที่ทิ้งที่นางาซากิฮิโรชิมาก็น่ากลัวนะลูกใหญ่กว่านั้นเป็นร้อยเท่าเพราะฉะนั้น ก็ต้องเทไปอยู่กับนาโต้ นะครับต้องเทไปอยู่กับอเมริกัน นะครับเพราะว่าอเมริกัน มีบทบาทสูงมากในนาโต้ ส่วนรัสเซียก็ต้อง สถาปนาความเข้มแข็งให้ได้ เพราะฉะนั้นก็ขึ้นอยู่กับว่าเรายืนอยู่ตรงไหนจากประวัติศาสตร์อะไร แต่ไทยเนี่ยยืนอยู่ตรงกลาง ถูกไหมครับเข้าใจรัสเซียบอกอืมเข้าใจเข้าใจยุโรปอืมเข้าใจแล้ว ยุโรปเราก็มีประวัติเลวร้ายมาพอสมควรในยุคล่าอาณานิคมก็เข้าใจแล้วก็ให้อภัยไปละ แล้วก็รัสเซียก็มีความเป็นพันธมิตรที่ดีแต่ก็ไม่ใช่ระบอบเรา เพราะว่าอยู่ยุคหนึ่งคอมมิวนิสต์รัสเซียคอมมิวนิสต์จีนก็เคยจะล้มระบบไทย วิทยุ คอมมิวนิสต์ที่สนับสนุนโดยรัสเซียและจีนเนี่ยประกาศจะล้มระบอบไทยอยู่เป็นสิบสิบปีนะครับคนรุ่นใหม่จำไม่ได้แล้วต้องไปดาวน์โหลดเทปมาฟังล้มคุณกีตาร์ล้มรัฐบาลทำลายวัดเนี่ยเขาพูดเป็นประจำ
ค่ะ
นะครับรุ่นผมยังทันนะครับไม่เอาครอบครัวไม่เอา นะครับพ่อแม่นะครับขอให้มี แดงไทย นะครับเรดนะครับเรดการ์ดไทยอย่างนี้เป็นต้นนะครับยังจำได้อยู่นะครับถ้ามีเทปก็มาเปิดให้ฟังอยู่นะครับลืมไปหมดละคนไทยยกให้อภัยนั้นเข้าใจหมดเขาถึงได้ดีกับไทยไงว่าไม่ได้ติดใจ ไม่ได้แค้น
แต่แน่นอนคือสงครามไม่ได้ดีกับใครแม้ว่าเราอาจจะพยายามที่จะอยู่ในจุดที่ได้ประโยชน์หรือว่าเสียหายน้อยที่สุด